เอาละวันนี้เราจะเรียนกันถึงเรื่องการชั่ง นั่งตัวตรงตรงนั่งตัวตรงตรงตรงยังคะ ตรงที่ไหนอะไม่เห็นตรงเลย นั่งตัวตรง เอามือวางไว้ที่ตัก ตักอยู่ตรงไหน ใครยังไม่วางดินสออีกวางดินสอก่อนลูก อ้าวสูดลมหายใจเข้าลึกๆ ไม่หายใจดังจัง เอาละก่อนที่ จะเข้าเรื่องเครื่องชั่งนะคะ คุณครูขอตัดภาพไปที่เครื่องชั่งของคุณครูก่อนนะ นักเรียนเคยเห็นไหม เคยเห็นที่ไหน ตลาดแน่นอนเคยเห็นที่ตลาดใครเคยไปจ่ายตลาดกับคุณแม่ ใครเคยไปจ่ายตลาดกับคุณพ่อ โอ้โหหลายคน เอามือลง เครื่องชั่งนี้นักเรียนทราบไหมว่าชื่ออะไร ชื่ออะไรคะ ใช่แล้วอ้าวคนที่ตอบเสียงดังมาอยู่ใกล้ๆคุณครูหน่อย เครื่องชั่งสปริงนะคะ ทำไมถึงเรียกว่าเครื่องชั่งสปริงเนี่ย มันเหมือนกับจะมีสปริงข้างในนะคะ ใช่ใช่ พบที่ตลาด ใช่ไหมคะโดยมากจะพบที่ตลาดที่บ้านมีไหม บางบ้านก็จะมี แล้วใช้ช่างอะไร ช่างผัก ผลไม้แค่นั้นเอง ปลา เนื้อหมูเนื้อวัว ไก่กุ้งปลาหมึกปู เครื่องชั่งนี้เป็นเครื่องชั่งที่มาตรฐานนะคะก็จะมีใบรับรองเนี่ย ตาครุฑ รับรองนะคะ เนี่ย มาตรฐาน บอกนะคะ เอาล่ะ บอกแล้วนะทีนี้เครื่องชั่ง สปริง น้องต้องมาดูด้านนี้ เห็นอะไรมั่ง
ตัวเลขค่ะ
ที่หน้าปัดมันจะมีตัวเลขใช่ไหมคะ
ค่ะ
นี่ก็มีตัวเลขแต่ตัวเลขเนี่ย บอกปริมาณ
กิโลกรัม
เป็นกิโลกรัมว่ามีน้ำหนักเท่าไหร่1กิโลกรัม2กิโลกรัม3กิโลกรัม4กิโลกรัมแต่อันนี้มีแค่เท่าไหร่คะเครื่องนี้
7 กิโลกรัม
7 กิโลกรัมส่วน เครื่องชั่งเครื่องนี้จะมีแค่
15 กิโลกรัม
15กิโลกรัมอ้าวนั่งตัวตรงตรงนั่งตัวตรงตรงตรงยังคะ ตรงแล้วค่ะ บอกแล้วนะเครื่องชั่งนี้สปริงจะมีหน้าปัดตัวเลข ในหน้าปัดนี้จะมีบอกตัวเลขแล้วก็จะมี
เข็ม
เข็ม บอกว่า
กี่กิโลกรัม
บอกน้ำหนัก เวลาเราชั่ง จะบอกว่ากี่กิโลกรัมกี่กิโลกรัมทีนี้ บอกแล้วนะ ในหน้าปัดจะมีบอกตัวเลขแล้วก็เข็มบอก น้ำหนัก ถ้าสมมุติว่ายังไม่ได้ชั่งอะไรเลยนี่มีอะไรเอามาชั่งยังเนี่ย
ยังค่ะ
ตัวเลขจะชี้ขอโทษค่ะ ไอ้ตรงตัวเข็มของมันเนี่ย ชี้ที่เลขอะไร
เลข0
เลข0นะคะ นักเรียนอาจจะบอกว่าครูจิมมี่ไม่เห็นตรงกับเลข0เลยไม่ใช่จริงๆแล้วตรงเนื่องจากว่าการใช้กล้องในการดึงภาพเนี่ยบางทีอาจจะมุมกล้องนะคะแต่จริงๆแล้วตรงไหมลูกตรงไหมตรงนะคะพี่มอมแมมก็บอกตรง
ตรงค่ะ
น้องนายยืนขึ้นสิดูเครื่องนี้เครื่องนี้ตรงไหม ตรงนะคะตรงทีนี้ถ้าเราเริ่มชั่ง รู้จักเปล่าเนี่ย
รู้จักค่ะ
จะให้ชั่ง รู้จัก ผมรู้จักครับคุณจิมมี่นี่มันเป็นผลไม้ที่ผมทานทุกวันเลย ใช่เหรอ
ไม่ใช่
ไม่ใช่มะกรูดเอามาทำอะไรคะลูก
พริกแกง
เป็นส่วนผสมของพริกแกงได้เอาตรงไหนมาส่วนทำส่วนผสมอะ เอาเปลือกแสดงว่ารู้จริงเห็นใครทำ แม่ ได้เรื่อง นี่คือมะกรูดนะคะคุณครูจะให้น้องมอมแมมลองชั่งมะกรูดดูอ่ะน้องมอมแมมลองชั่งมะกรูดดูสิ หยิบไปก็ได้หยิบไปอ่ะเดี๋ยวคุณครูถือให้
ต้องถือ อืม อืม ห้า
จริงๆแล้วว่าจะซื้ออะไรมาเยอะแยะเมื่อวานก็ฝนตก ขับรถก็เจ็บ เจ็บแผลก็เลยได้มาแค่นี้
ยังไม่หมด
ยังไม่หมด เอาอีกเอาอีก ลองให้ลองดูก่อนให้ลองชั่งดูก่อน มีเสียงบอกว่า ยังไม่ถึงกิโล จริงป่ะ
จริงค่ะ ก็จุด
เอา
500 กิโล
ถึง1 กิโลกรัมไหม ไม่ถึง นักเรียนค่ะ ในช่วงของ1 กิโลกรัมเนี่ยแต่ละช่วงเนี่ยนะมันจะมี ขีดบอกใช่ไหมคะ
ค่ะ
ไอ้ขีดนี้มันเยอะไปหน่อยเอาย้ายดีกว่าเนาะเอาเครื่องชั่งนี้ดีกว่า อ่ะ ดูก่อนว่ามีกี่ขีดน้องมอมแมมดูกี่ก่อนมีกี่ขีด นับดูซิแต่ละช่วงอ่ะ
หนึ่ง สอง สามสี่
ไม่ใช่ช่วงนี้สิคะเอาแค่ตรงเนี้ย
โห 10ค่ะ
10 ขีด1 กิโลกรัมมี10 ขีดถ้า2 กิโลกรัมมี2 กิโลกรัมมีกี่ขีด
20 ขีด
3 กิโลกรัม
30 ขีด
4 กิโลกรัม
40 ขีด
5 กิโลกรัม เก่งมากเลยนี่ผ่านไปแล้วนะเรื่องขีดนี่ผ่านไปแล้วนะทีนี้1 กิโลกรัมเนี่ยไอ้ที่ขีดเล็กๆเนี่ยนะ มี100 กรัม ขอโทษนะคะแต่ละขีดเนี่ย ขีดหนึ่งก็100 กรัม2 ขีดก็200 กรัม3 ขีด300 กรัม4 ขีด
400 กรัม
5 ขีด6 ขีด7 ขีด8 ขีด9 ขีด
900 กรัม
10 ขีด
100
10 ขีดคือ1มี 1,000 กรัมนะคะที่น้องมอมแมมบอกว่า1 กิโลกรัมมี10 ขีดก็คือ 1,000 กรัมถ้าถามเป็นกรัมต้องตอบเป็นกรัมถ้าถามเป็นขีดต้องตอบเป็นขีดเอาละเริ่มเลย เอา อุ้ยขอโทษ อ้าว น้องมอมแมม ถึง1 กิโลกรัมไหม
ใกล้ถึงค่ะแต่ยังไม่ถึง
กี่ขีด 6 ขีดคุณครูบอกว่า1ขีดมี100กรัม2ขีดก็200กรัม3ขีด
100 กรัม
ตอบดังๆ4ขีด5ขีด
500 กรัม
แต่มะกรูดที่เรา ชั่งในวันนี้มี6ขีดก็คือมีกี่กรัมคะ600กรัมถ้าถามเป็นกรัมต้องตอบเป็นกรัมถ้าคุณครูถามว่ามีกี่ขีดน้องต้องบอกว่ากี่ขีดคะเนี่ย
โอเค
6 ขีดเข้าใจไหมเข้าใจนะอ้าวผ่านทีนี้นอกจากเครื่องชั่งแบบนี้ก็จะมีเครื่องชั่ง
น้ำหนัก
น้ำหนักตัว เอาละ ขออาสาสมัคร ขอ ภาสกรคนหนึ่ง ภาสกร อ้าวน้องมอมแมมผ่าน อ้าว น้องภาสกรที่เลือกน้องภาสกรเพราะว่าน้ำหนักสูสีกับครูจิมมี่ ก่อนชั่ง น้ำหนัก ตัวเลขอยู่ที่เลขอะไร
เลข0ครับ
เลข0เหมือนกับที่เรา เหมือนเครื่องชั่งสปริงไหมคะก่อนชั่งนี้ ตัวเลขจะอยู่ที่เลขอะไรนะคะ0ทุกครั้งเลยนะเวลานักเรียนไปตลาดนักเรียนดูตรงหน้าปัด เครื่องชั่งสปริงเลยว่าแม่ค้าขี้โกงหรือเปล่า ถ้าเลยไปสักขีด2ขีดแล้วไม่ใช่เลยนะยังไม่ได้ชั่งอะไรเลยอ้าว ก่อนชั่งอยู่ที่เลข0แล้วเวลาชั่ง ขึ้นไปชั่งเนี่ยสวมรองเท้าได้ไหม
ไม่ได้
ได้ไหม
ไม่ได้
เอาละพัดออกมา ให้น้องชั่งก่อนอ่ะ ภาสกรขึ้นชั่งก่อน50เดี๋ยวคุณครูขอดูแป๊บนึง53 53 กิโลกรัมอ้าว ละพัดล่ะ เท่าไหร่คะ20เท่าไหร่คะ25 กิโลกรัมใครหนักกว่า ภาสกรหนักกว่าเอาล่ะปรบมือให้สองตุ่มสองมุมเอาละ ทีนี้ นอกจากเครื่องชั่งที่เราเห็นแล้วเนี่ยยังมีอีกนะเอาไปดูในสไลด์ต่อเลยค่ะ ใช่แล้วค่ะเครื่องชั่งเป็นเครื่องมือที่ใช้บอกปริมาณหรือน้ำหนักของสิ่งของเครื่องชั่งมีหลายชนิดมีส่วนประกอบที่เหมือนกันคือหน้าปัดและก็เข็มชี้เครื่องชั่งบางชนิดใช้ชั่งสิ่งของที่มีน้ำหนักมาก อ้าวอ่านหน่อยเร็ว1 2 3คุณครูขอแก้สไลด์คำว่าน้อยหน่อยค่ะ จริงๆแล้ว ไม่ มัน เอาละค่ะ บางชนิดชั่งสิ่งของที่มีน้ำหนักน้อยซึ่งเรารู้จักเลือกใช้ให้เหมาะสมกับสิ่งที่จะใช้ชั่งนะคะแล้วก็ชั่งให้ถูกวิธีด้วยอ่ะ เครื่องชั่งมาตรฐาน ใครเคยไปตลาด